มาครับ เอฟ ซี ครับน้ำเดือดแล้วครับป้าหลวงก็ประกาศอับอับแอบแล้วครับท่านมาหนูอย่าใส่แล้วครับ ใส่รากผักชีใส่หอมหัวใหญ่ ใส่อัน จะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ครับใส่ต้มไว้นี่กันครับ ต้มไว้นี่เฮือน เฮือสมุนไพรมันคลุกเคล้ากัน ให้กลิ่นมันออกให้น้ำมันหอมก่อนนะครับ สวัสดีครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับผมมาเห็นแล้วครับวันนี้ลุงอุ๋ยมีปลากดคังครับตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้ใหญ่ขนาดครับประมาณสองโลได้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ตั้มนะครับเตียนเอามาฝากให้ลุงอุ๋ยนะครับวันนี้ลุงอุ๋ยเลยจัดการเป็นเมนู ต้มยำครับต้มยำน้ำใสปลากดเนาะปลากดคัง ดอกลุงอุ๋ยก็เตรียม เครื่องต้มยำไว้แล้วครับนี่ ว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่รากผักชีข่าจะไคร้อันนี้จะเป็นมะขามเปียก อันนี้เป็นนั่นใบมะกรูดครับ อันนี้จะเป็นนั่นพริก พริกลุงอุ๋ยไปอันตำ ตำแบบหยาบๆนะครับมะเขือเทศหรือมะเขือส้มนะครับ อันมะนาวนะครับอันนี้จะมีอัน นี่ลุงอย่าใส่อัน อ่าใบกะเพราด้วยนะครับ ครบสูตรครับวันนี้ครับทำแบบลำๆเลยครับทำแบบครบสูตรครบเซต หอม ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งเอาไว้นี่ครับมีนี่ครับ อ่ะเตรียมกัน ขาดบัตรได้เลยนะครับวันนี้จัดหนักครับ อันนี้เป็นยอดมะขามอ่อนครับ ยอดมะขามอ่อนนี่ใส่ตัวให้มันเหมาะๆครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาป่าไป ไปทำป่าก่อนครับ อันนี้เป็นนั้น พริกจีนะครับโรยหน้าใส่ตัวให้มันหอมๆครับวันนี้ลุงเหลือจัดเต็มครับเซตนี้เนาะอ่ะเราไปทำป่ากันครับ มาเรามาทำป่ากันเลยครับ อันนี้ลุงวีเมือกอย่างนี้ลุงวีเอาออกหมดแล้วนะครับ ผมเมือกเอาอย่างมันออกหมดละ เดี๋ยวเราอยากตัด โอ้มีไข่ด้วยกันเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องในมันครับ เนี่ยไว้เป็นย่างเป็นย่างครับมันง่ายดีครับเวลาทำมาต้มทำมาแกงนะมันแกงง่ายครับ แค่เนี้ยหลายๆคนซ้อมช่วยกันนะ อันนี้จะเป็นกระบังลมหรืออันนี้มันนะครับลำนะครับอันนี้อันนี้ขว้างมาได้นะครับ อ่ะ ดูขอหยาด โอ้ตัวใหญ่ใจครับ ต้ม เนื้อยังสดอยู่เลยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ตั้มแห่งกำนะครับที่นั้น เอามาฝากลุงอุ๋ยนะครับ จัดต้มยำเลยเด็ดๆเลย ดูเนื้อมันครับเนื้อมัน เนื้อมันแน่นขนาดเลยครับ เนื้อแน่นๆ โอ้ นี่ จัดเต็มครับต้มยำวันนี้ น้ำใสครับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำไปแกงกันเลยเดียวครับต้มยำกันเลยครับ มาครับ เอฟ ซี ครับน้ำเดือดแล้วครับป้าหลวงก็ประกาศอับอับอับแล้วครับท่านมาหนูอย่าใส่แล้วครับ ใส่รากผักชีใส่หอมหัวใหญ่ ใส่อัน จะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ครับใส่ต้มไว้นี่กันครับ ต้มไว้นี่เฮือน เฮือสมุนไพรมันคลุกเคล้ากัน ให้กลิ่นมันออกข้างน้ำมันหอมก่อนนะครับ มา อันนี้เหลือ โรยด้วยพริกครับ พริกขี้หนูสวนนะครับ ใส่ไปเลยครับ เอาครับ ให้ต้มไว้นี่ผมสักกำครับ เอฟ ซี ครับ นี่มัน ให้กลิ่นสมุนไพรมันออกกันเนาะเดี๋ยวเราก็อัน เอาป่าลงไปครับ น้ำใกล้จะเดือดใกล้จะอย่างเกาะเกลือครับดูใส่เกลือให้หน่อย ตั้งไว้นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับน้ำเดือดแล้วลุงอุ๋ยป่าใส่แล้วครับ ป่าลงไปเลย เว้ยเว้ย ป่าลงไปครับ ป่าลงไปต้ม ต้มยำเฮาวันนี้เหมาะๆครับ ต้มไว้นี่ครับบ่ต้องกลนนะครับ เอฟ ซี ครับ ต้มไว้นี่ต้มละไว้นี่ครับ เดี๋ยวอย่าปิดฝา แล้วมาพอกันผมกำครับตอนนั้น ก็จะสุกเนาะ เออลืมครับลืมลืม พอใส่ป่าแล้วเนาะใส่ป่าแล้ว ใบมะขามอ่อนครับลูกอย่าใส่เลยนะครับ อย่าใส่เลยเพราะว่านี่น้ำมะขามมันออกเนาะพอมันออกมันส้มกามอย่างกามเหมือนได้เข้าเนื้อป่าตัวนะครับ เอาครับ ผ่อนยาวๆครับผม อันละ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  เอฟ ซี ครับผมรักผ่อนต้มป่าเขาครับน้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วครับ น้ำเดือดแล้วกา ลุยจะเอาอัน เขือส้มใส่แล้วครับ เขือส้มใส่ รสดีครับ น้ำมันนักไปหน่อยครับใส่รสดีนักๆหน่อยครับ ผงชูรสครับ เอาละ อันนี้ก็สามารถกลนได้นะครับเพราะมันเดือดละ บะข้าวครับ โอ้กลิ่นหอมขนาดครับ เอฟ ซี ครับ แต่ลุงอุ๋ยต้มน้ำนักหน่อยครับเผื่อไว้สดเนาะ เผื่อไว้สดถ้ามันแรงอีกก่อนอย่างว่านี่ จะกินกับมัน น้ำชากับว่ากันนะครับกินกับข้าวก็ได้น้ำชาก็ได้นะครับ ลุงอุ๋ยละไว้นี่สักกำครับ เอฟ ซี ครับ ต้มยำเฮาโมโหไว้เต็มตีครับอุ๋ยขออนุญาตชิมกันนะครับ โอเคครับทุกอย่าง เดี๋ยวเฮาวัน มะนาวเดี๋ยวเขาเติมทีหลังครับเดี๋ยววันเอามาใส่ยัน ถ้วยทีหลังครับ แล้วเนยลุงอุ๋ยจะใส่ผักแล้วครับ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง แล้วก็นี่ครับพริกครับ หอมขนาดครับ เอฟ ซี ครับ หอมหอมครับ ดูหน้าตาครับ โอ้โหน่ากินขนาดเลยครับ เอฟ ซี ครับ ต่อชิ้นใหญ่ๆ เอาครับ เอฟ ซี ครับ เรียบร้อยครับ อือหือโคตรหอมเลย เรียบร้อยเลยครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเฮาวัน ตักใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวผมจะเอามะนาวใส่เหมือนกันนะครับ สดน้ำฮ้อนๆครับคล่องคอ ไปครับ เอฟ ซี ครับกินข้าวด้วยกันครับ ไปเลยไปเลย มะนาวครับหมูอย่าบีบใส่นะครับ หอมขนาดครับ สองกลีบ เพราะมันมีน้ำมันส้มกับอันใบมะขามอ่อนอยู่แล้ว แล้วก็ส้มกับอัน มะขามเปียกอยู่แล้วครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับไป ไปไปนั่งกินกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เป็นทางการครับนะครับ มามากิน ต้มยำปลากดครับปลากดคัง อู้หอมครับ เหมาะๆลำๆมากินด้วยกันครับ สุดยอดแล้วครับ ลำแต่แต่แล้วครับ เนื้อค่อนข้างสดครับ แล้วก็ บอกถูกครับ เนื้อมันแน่นครับ โอ้โหเนื้อแน่นขนาดครับ มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันนะครับ อุ้ยน้อยน้อย มะม่วง มะม่วงสุกตามตัวครับ เขาเน้นตรงไหนครับ เน้นที่ป่าครับ ปลากดเฮาปลากดคังโอ้ตัวใหญ่ครับ หอม หอมพริกจี ที่เราใส่ไปเลยนะครับ หอม วันนี้สูตรนี้จัดเต็มครับ เอฟ ซี ลองไปทำดูนะครับ ผมถึงลำๆครับ ลองไปทำดูเลย เหมาะจ้ะ ครบใส่ใบกะเพราหอมใบกะเพราแหมคำครับ เนื้อแน่นๆครับ มาแล้วขออนุญาตใช้มือครับ ควันขึ้นอุ่นๆเนื้อแน่นๆครับ มาครับลำๆด้วยกันครับวันนี้ ดีใจขนาดนะครับผมผมได้ไปขายครัวกัดนัดแล้วครับ มีรายได้แล้วครับ จาก หยุดมาเป็นเดือนครับ ปลามาตาย ลองทำดูครับสูตรลุงอุ๋ยครับ ง่ายๆครับ ลุงอุ๋ยแค่ใส่น้ำหนักไปหน่อย ปลามันตัวใหญ่เลย ก้างแทบมีเลยครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ผ่านไปแหมหนึ่งเมนูครับ ต้มยำปลากดคังน้ำใสนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ตั้มหำกำนะครับ เอฟ ซี ตั้มเตียนเอามาฝากนะครับขอบคุณจ้านะครับเอาไปแกงดูเอาลองรอไปงั้นต้มยำกันดูครับอร่อยครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับถูกใจในช่องเล็กๆนี้นะครับกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงอุ๋ยกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ต้มยำปลากดเอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับดูว่าคลิปหน้าลุงอุ๋ยจะทำอย่างนอกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลำแตะแตะ